วาระเฉลิมพระชนมาบรรจบ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี ถวายพระพรชัยมงคลด้วยภักดี มหาราชินี ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทลิเนียร์เคเบิลทีวีจำกัด
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2557 คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ได้เป็นประจำทุกวันนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนผังรายการโดยเราจะออกอากาศผ่านทางช่อง 9 นะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นออกอากาศผ่านทางช่อง 19 แต่ว่าเรามีการปรับผังให้เข้ากับระบบทีวีดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ผ่านทางช่อง 9 ของ LC Cable TV ได้เป็นประจำทุกวันครับวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ก็ได้เตรียมความพร้อมในการจัดมหกรรมสินค้าช่วยเหลือค่าครองชีพอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนครับ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 นางประนอมเฉินบำรุงนะครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้แถลงข่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานมหกรรมสินค้าช่วยค่าครองชีพนะครับซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้ภายในศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ถนนทุ่งโฮเต็นครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาปัญหาค่าครองชีพโดยนำผู้ประกอบการจากทั่วประเทศนะครับมาจำหน่ายสินค้าในราคาโรงงานกว่า 400 คูหาโดยยึดหลักสินค้าราคาถูกจริงลดจริงถูกกว่าท้องตลาดและเป็นสินค้าใหม่ในราคาโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสินค้าโอท็อป SME กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สินค้าของกลุ่มบริษัทพัฒนาพิบูลจำกัด กลุ่ม CP และเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ในงานก็จะมีกิจกรรมลดแลกแจกแถม จำหน่ายสินค้าช่วงนาทีทองตลอดระยะเวลาในการจัดงานนะครับ คาดว่าจะมีรายได้สะพัดตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงานกว่า 20 ล้านบาท และภายในงานนะครับก็มีทหารจากมณฑลทหารบกที่ 33 ก็มาร่วมจัดเวทีคืนความสุขให้กับประชาชน และจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพ รวมไปถึงการรักษาเบื้องต้นให้กับผู้ที่มาชมงานด้วยครับ
นะคะชุมชนหรือผู้ที่ยังไม่ได้ประกอบการอยากจะเป็น นักธุรกิจก็เข้ามาปรึกษางานได้นะคะเราจัดที่ปรึกษาไว้ให้ในงานตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ
หลังจากที่ทีมแพทย์นะครับได้เข้าช่วยเหลือหญิงสาววัย 31 ปี ซึ่งเธอนั้นป่วยเป็นโรคอ้วนนะครับ เธอนั้นมีน้ำหนักตัวกว่า 300 กิโลกรัม ทางแพทย์นั้นก็ได้รับเป็นคนไข้พิเศษนะครับ ล่าสุดทางทีมแพทย์ก็ได้พาสื่อมวลชนเข้าดูอาการของเธอ ทางแพทย์ก็บอกว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัดกระเพาะครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ทีมแพทย์ผู้ให้การรักษานางสาวนกแก้วแสนสมปานอายุ 31 ปีนะครับที่มีน้ำหนักตัวกว่า 300 กิโลกรัมที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ไปรับตัวมารักษาเป็นคนไข้พิเศษนะครับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเมตตากรพิพัฒน์กุลแพทย์หน่วยต่อมไร้ท่อภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับก็ได้พาสื่อมวลชนเดินทางขึ้นไปดูอาการของนางสาวนกแก้วซึ่งนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU อาคารเฉลิมพระเกียรติบารมีชั้น 5 นะครับทางแพทย์ก็ได้ใช้สายเครื่องช่วยหายใจให้กับคนไข้เนื่องจากคนไข้นั้นมีอาการหยุดหายใจในบางครั้งในการรักษาโดยรวมนะครับสุขภาพจิตของคนไข้นั้นเริ่มดีขึ้นและพูดคุยกับหมอและพยาบาลได้นะครับและคนไข้นั้นก็พร้อมที่จะเข้ารับการรักษาโรคอ้วนครับอย่างไรก็ตามทางผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเมตตากรพิพัฒน์กุลนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการรักษาในเบื้องต้นนะครับด้วยการให้คนไข้นั้นคุมอาหารเพื่อที่จะลดน้ำหนักลงก่อนเพื่อให้ร่างกายของคนไข้นั้นมีสภาพที่พร้อมที่จะเข้ารับการผ่าตัดกระเพาะหากคนไข้นั้นต้องการที่จะผ่าตัดนะครับแต่ว่าคนไข้นั้นก็ต้องยอมรับหลังจากผ่าตัดก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินด้วยครับ
ท่อทางเดินหายใจมันเปิดกว้างไม่ปิดโดยเฉพาะซึ่งมักจะมีปัญหาเวลากลางคืนหรือคนไข้นอนคนไข้ยังหายใจด้วยตัวเองอยู่อะค่ะ
กระบวนการรักษาต่อไปเราจะมีการผ่าตัดกระเพาะอะไรไหมครับหมอ
คงเท่าที่คุยกับคนไข้คือเราคงต้องพยายามให้คนไข้ลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหารไปสักระยะหนึ่งให้น้ำหนักลดลง อย่างน้อยจนให้คนไข้มี สภาพพร้อมที่จะผ่าตัดถ้าคนไข้ต้องการผ่าแล้วก็ ต้องให้คนไข้ยอมรับว่าหลังผ่าตัดก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็รูปแบบการรับประทานอาหารก็คงจะไม่เหมือนเดิมซึ่งต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งถ้าคนไข้พร้อมก็ผ่าได้
คือตามแผน
ทางแพทย์นะครับก็ออกมาแจ้งเตือนประชาชนถึงโรคอีโบลาที่กำลังระบาดหนักอยู่ในโซนของทวีปแอฟริกานะครับก็เตือนว่าตอนนี้โรคนั้นยังไม่เข้ามายังประเทศไทยและยังอยู่อีกไกลนะครับขอเตือนให้กับประชาชนนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอีโบลาในประเทศโซนทวีปแอฟริกานะครับซึ่งยังไม่มีท่าทีว่าจะสามารถควบคุมโรครายนี้ได้ทางด้านประเทศไทยก็มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันโรคนี้อย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการกำชับให้โรงพยาบาลตามหัวเมืองท่องเที่ยวได้เตรียมการรับมือในการป้องกันโรครายนี้ครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวเมืองและมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาเที่ยวอยู่ตลอดทั้งปีนะครับรวมถึงสายการบินจากต่างประเทศที่บินตรงมาลงที่สนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่วันละหลายๆสิบเที่ยวนะครับทางผู้สื่อข่าวของ LC Cable TV นะครับก็สอบถามไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นิสิตวัฒนจฉริยานะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็บอกว่าโอกาสที่โรคอีโบลาจะมาถึงประเทศไทยนั้นมีน้อยมากนะครับซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักเฝ้าระวังโรคระบาดก็ได้จัดส่งคู่มือเกี่ยวกับโรคอีโบลาให้กับทุกโรงพยาบาลนั้นทราบถึงแนวทางในการวางแผนและการเฝ้าระวังโรคครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่มีการเฝ้าระวังที่สนามบินมากที่สุดด้านสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะรับผิดชอบดูแลและตรวจสอบที่ด่านสนามบินนะครับและโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็จะรับประสานหากพบผู้โดยสารที่พบว่ามีอาการน่าสงสัยก็ต้องมีการพิสูจน์โรคว่าใช่โรคดังกล่าวหรือไม่นะครับซึ่งทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นิสิตก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าโอกาสที่โรคนี้จะมาแพร่ระบาดในเมืองไทยนั้นมีน้อยมากเพราะว่าการเดินทางตรงจากประเทศโซนทวีปแอฟริกาใต้ไม่มีนะครับและในภูมิภาคเอเชียก็ไม่นิยมที่จะไปเที่ยวในทวีปแอฟริกาแต่อย่างไรก็ตามนะครับแพทย์ก็ได้สั่งการให้มีการเฝ้าระวังไว้ซึ่งยอมรับว่าขณะนี้ทุกสายการบินก็มีการตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในการที่จะช่วยคัดกรองดูแลผู้โดยสารกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่การเริ่มขึ้นเครื่องบินจึงขอร้องให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกนะครับเพราะว่าโรคนี้ยังมาไม่ถึงบ้านเราครับ
โรคนี้ไงบ้าง
มีการเฝ้าระวังส่วนใหญ่จะเฝ้าระวังที่สนามบินก่อนนะครับว่าถือว่ามาเร็วที่สุดก็ดูอาการคนมีไข้มีอาการปวดเมื่อยมีไข้ต่างๆด่านสนามบิน
ครับผม
ทางโรงพยาบาลมหาราชจะเป็นหน่วยที่รับรักษากรณีที่มีรายสงสัยต่างๆก็จะส่งมา มหาราชก็ต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่
หมายว่า
โอกาสที่มาถึงเมืองไทยน้อยนะครับเพราะว่าการเดินทางหลายต่อ แล้วจุดศูนย์กลางที่แอฟริกาใต้แล้ว คนในภูมิภาคนี้ก็ไม่นิยมไปแอฟริกา นะฮะก็จะมีโอกาส แต่ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังไว้นะเพราะมีโอกาสเดินทางมาจากเครื่องบินได้แล้วแต่ขณะนี้ยอมรับว่าทุกสายการบินก็ตื่นตัวในเรื่องนี้ที่จะป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารตัวเองได้รับผลกระทบก็จะเข้มงวดตั้งแต่เอาผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วครับทุกสนามบิน
ผู้โดยสาร นำไปเก็บรักษาไว้
เจ้าหน้าที่ทหารก็ได้ร่วมกับตำรวจนะครับจับกลุ่มอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ที่ด่านแก่งปันเต้าซึ่งก็ได้ของกลางยาบ้ากว่า 50,000 เม็ดและเงินสดอีก 200,000 บาทครับ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พลตรีสลายุทธลังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 พันเอกกสิดิตหลักกฎรองผู้บังคับการกองกำลังผาเมืองพันตำรวจเอกปิยพงษ์ภัทรพงศิลป์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาวนะครับก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหานั่นก็คือนายพิชัยจารุไซนะครับอายุ 37 ปี ซึ่งก็เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับและอีกหนึ่งคนก็คือนายจักรพันธ์พัชรถาบุตรอายุ 43 ปีนะครับพร้อมของกลางยาบ้า 50,000 เม็ดรถยนต์กระบะอีซูซุ 1 คันและเงินสด 200,000 บาทครับสอบสวนผู้ต้องหานะครับก็ให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากนายเลให้นำยาบ้านั้นไปส่งที่คิวรถช้างเผือกขณะที่นั่งรถมากับรถโดยสารประจำทางมาถึงด่านแก่งปันเต้านะครับก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ทหารนั้นจับตัวพร้อมกับของกลางดังกล่าวที่ซุกซ่อนมาในกระเป๋าเป้สีดำนะครับต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบสวนขยายผลจับกุมตัวนายเลได้นะครับที่บริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาเชียงใหม่ขณะที่กำลังจะโอนเงิน 200,000 บาทให้นายพิชัยเป็นค่าส่งยาบ้านะครับที่ยังไม่ทราบว่านายพิชัยนั้นถูกจับกุมไปแล้วหลังจากการสอบสวนนะครับก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ติดต่อมาทางโทรศัพท์
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ช่อง 9 นะครับได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ